นี่แหละ
รถใครจะพังไม่ต้องเรียกช่างนะเรียกแล้ว
และถ้าหัวใจจะพังอะครับพี่บ๊อบ
ไอโจไง
อ่ะ
อู้
มีเหมือน
แล้วเรามันเก่าไปแล้ว
นี่พี่บ๊อบ ระหว่างหนูจะได้ไปบ้านพี่บ๊อบกับกับโอไมคอนเข้าประเทศอันไหนไวกว่า
พี่ไปบ้านรู้ไวกว่า
เว้อ
I begging for you, beautiful tonight. I'm missing you, something you don't cry.
หวัดดียายเหรอ ยายอยู่บ้านนี่จะมาหวัดดียายเหรอ
ฮะ
ฮะ อะไรนะ พี่บ๊อบพี่บ๊อบเล่นลองลองเล่นเกมไหมไหม
ไอ้รู้มึงฟังกู
ฮะอะไรนะว่า
มีคนบอกมีคนบอกว่าหัวใจจะพังซะด้วย
ซ้อมเหรอเราซ้อมก่อนเนาะ
J N T underscore W T F
ก็โจบอกว่าจะไปด่ามึงให้กูฟังพี่บ๊อบลองเล่นนะคะอะไรนะกันไหม
ซ้อมเหรอซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม มามาสามคนสามคน
ชินเล่นเป็นไหมเนี่ย
เออ
โอเคสามคนก่อนสามคน
อ่ะสามคนก่อนเริ่มที่หนูนะฮะไปอะไรนะกลับใช่ปะ
จบ
อ่ะเริ่มที่หนูนะไอจิมฟังอยู่ปะเนี่ย อุ้ยขอบคุณน้ำหนึ่งพันดวงนะคะ
มากูพร้อม
พี่เราว่าเอ้ยขอบคุณครับฮะ
ฮะ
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 อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรนะ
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 ฮะ
มีคนเรียกช่างไหมครับ
ครับผมเรียกครับ
ฮะ
พี่ว่าแพ้พี่ว่าแพ้
สมาธิกูก็ดีอยู่นะเนี่ยแต่ต้องจูนสมองหน่อยสวัสดีค่ะต้นเอ้ยขอบคุณขอบคุณค่ะ
มีคนร้องไห้แล้ว
นะคะปักหมุดไปเลยเอ้ยขอบคุณค่ะเจอมาขอบคุณค่ะอะไรวะ
กับกับเพกโยโย่
ไอโกมาซ้อม
ซ้อมรอเลยเออซ้อมรอเลยเนี่ย
หามาอะไรไป
เฮ้ยใครซ้อมฮะอะไรนะรอไหมกูซ้อมรอกันแล้วนะกูบอกก่อน
พวกกูได้กาชาอย่ามาลองนะเว้ย
เอ อกูซ้อมฮะอะไรนะรอนะ
เห็นด้วย
มามาตั้งวงเลย
วงวง
พี่โกเล่นปะ
วงกลม
ไอเตียนมึงลงมานี่มึงเล่นไม่เก่งอ่ะมึงมาซ้อมรอเลยเดี๋ยวมึงจะได้ได้กาชา
ยังงงอยู่เลยนี่
ฮะคือไปอะไรนะคือกลับแค่แหละคิดแค่เนี้ย
ถ้าตอนถ้าตอนเริ่มนี่ฮะซ้ายหรือขวานะพี่
ขวา ขวาป่ะขวา
พี่ป๊อปวะ
อ่า
อ่ะนี่นี่วงกลมยืนเป็นวงกลมดิยืนเป็นวงกลม
อุ้ย
พี่พี่โกเล่นปะนี่ฮะอะไรนะ
ไอ้ยังไม่มีใครอยากอยู่กับพี่บ๊อบเลย
วงกลมวงกลม
เขาบอกว่าเหม็นนะ
วงกลมเลย
วันอื่นพี่ไม่เคยแล้วผม
อ่า
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
เฮ้ยพี่
คือไป
จริงหมื่นท้อง
ด้านด้านไหนด้านขวาใช่ปะ
อ่าเริ่มพี่รู้เริ่มพี่รู้ฮะ
ไอ้ซ้ายหรือ
เออใช้ก็ได้ครับ
ขวาสิ
ขวาขวาพี่
มามา
เอามามามาอะไรนะ
ฮะ
ฮะ อะไรพี่บ๊อบ พี่บ๊อบพูดไม่ใช่เหรอแล้วพี่บ๊อบไม่พูดอ่ะ
ไม่ได้พูดไม่รู้ไม่ได้ฟังพี่เลย
อ่ะใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่มา
อันนี้เริ่มอะไรเริ่มขวานะ
อ่ะเริ่มพี่พี่บ๊อบอ่ะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฮะ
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 อัน
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ไอ้ว่ามันมึนเหรอวะ
อะไรนะ
อะไรนะไอ้คริสเตียนพูดไม่ใช่หรอ
ไอ้คริสเตียน
มึงอะพูดทำไมมึงอะพูดทำไม
ผมงงว่ะพี่
กูเห็นไอ้คริสเตียนมันเงียบเลยกูเลยพูดไงไอ้เหี้ย
มึงก็ผิดคู่แค่นั้นแหละ
เออ
ผมงงอ่ะ
มึงอดได้กาชาแล้วนะสองคนเนี้ย
เออที่ไม่ได้กันเว้ย
ไม่เย็นนี้มึงห้ามไปเล่นนะเพราะมึงบอกไปเลยว่ามึงแพ้แล้ว
เอ้า
บีบีมันเร็ว
แล้ว
เริ่มเริ่ม
เตียนเล่นปะเนี่ย
มานี่
เตียนเล่นปะ ฮะอะไรนะเล่นปะพี่บอกพี่ฮารอส
เดี๋ยวมาเลย
มาเลยมาเลยแซ่มาเตียนเข้ามามึงเล่นให้ช่ำนี้เตียน
เมื่อกี้มีคนจดเวลาปะ
สามแปดปะเฮ้ย
ห้าแปดห้าแปดอีกสี่นาที
ห้าแปด
ห้าแปดนะคะ
อ่ะพี่ฮารอสเริ่มไปขวา
ฮะ
เอา
เอาไอชิ้นมึงทำอะไรนี่
เป็นอะไร
เออ
เอ้าไม่ใช่
เออคิดเตียนความรู้สึก
ไม่ใช่วนขวา
มันมันมันจำเสียงไม่ได้
ก็วนขวาไง
มึงเอาถอดผ้าปิดปากดิ
เออทำให้ไปอ่ะ
เออนี่อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้มันจากตรงนี้เอาไปเอาไปเอาไป
อ่ะอ่ะ
ไอ้เราเริ่มไอ้เราเริ่มอ่ะไอ้เราเริ่ม
ฮะ
หนึ่งเมื่อกี้ใครเริ่มกัน
เอาใหม่เอาใหม่พี่ฮารอสเอาใหม่เอาใหม่เงียบเอาใหม่พี่ฮารอสเริ่มหนึ่งสองสาม
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรของมึงอ่ะ
เอาพี่แครอทก็มาวนกลับไปหาพี่อะอะไรนะมันก็คือวนกลับเว้ย
กลับไปหามึง
ไม่ไม่
เอาใหม่ใหม่ใหม่
เริ่มที่มึงอ่ะ
ไหน
เริ่มที่ใคร
เหี้ยอยู่ที่วิวฟอร์ม
อ่ะ
ร้อยกระชาร้อยลูก
อ่ะไม่อะ
อะไรนะคือวนกลับใช่ปะ
อะไรนะคือกลับ
ไม่ไม่มาพี่จิมดิ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่บ๊อบเมื่อกี้พี่บ๊อบพูดว่าอะไรอ่ะ
ก็พี่บอพูดว่าอะไรนะไม่ใช่
เออพี่บ๊อบพูดว่าอะไรนะไม่ใช่เหรอ
พี่บ๊อบ
พี่บ๊อบพูดว่า
หาไม่ใช่หรอ
ไอ้แก่บ๊อบ
ก็พูด
พูดอะไรอ่ะ
คือก็ฟังว่าพี่บ๊อบพูดฮะ
พี่บ๊อบพูดว่าอะไร
พูดฮะพูดว่าฮะ
พี่บอพูดว่าฮะเมื่อกี้
ได้ยินว่าอะไรนะ
ได้ยินอะไรนะ
เออหนูก็ได้ยินว่าอะไรนะเอาใหม่เริ่มอ่ะเริ่มที่หนูนะฮะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฮะ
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 ช้าแล้วมึงอ่ะ
ไอ้เจ๊โคตรช้าเลย
กำลังประมวลผลกำลังประมวลผล
อะไรนะมันมันมันคืออะไรนะ
เพิ่มแหลมนะ
อะไรนะคือกลับ
มันจะสลับไปเรื่อยๆอ่ะ
อะไรนะก็คือ
แต่ซ้ายขวานี่ไม่เกี่ยวใช่ปะ
ไม่อะไรนะก็คือเหมือนสวิตช์ทาง
ตัวครับตัวครับ
พี่เตียนเข้าใจปะ
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนทาง
ไปขวาเปลี่ยนทางเออแค่นั้นแหละอันนี้ลูก
ได้อยู่ทองกูก็ได้อยู่
เออกูมาอยู่กูกู
ซ้อมไป
รู้กูรู้กูรู้เลยเชิงนะกูรู้เชิงนะแต่แต่แต่เขาแต่ถ้าเขาเปลี่ยนกิจกรรมอะไรลูก
ไม่หรอก
เขาเปลี่ยนกิจกรรมนี้ซวยกาเลยนะทำไม frame rate น้อยจังวะวันนี้เป็นเหี้ยอะไร
คริสเตียนมันแบบคริสเตียนมันมึนไอ้อุ้มอ่ะคือมันทรงมึนแม่งแบบว่าแม่งมึนจัดไม่ช้าอะไรไม่เอาใจสุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อยอุ้ยเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย
ผมก็เหมือนนะ
ครูดาว
โอนเข้าบัญชี เอ เอ ใช่ไหมโก
นะพี่
โอนเข้าบัญชี เอ เอ ใช่
ใช่ เอ เอ พี เอ
เฮ้ยได้แล้วได้กันหมดยัง
เข้าบัญชีผมก็ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
จบเลยจบเลยจบเลยใครจบก่อน
แล้วบอกรอยความไม่เหรอ
เขาบอกว่าไอ้กวางเหม่อเหม่อ
เอาไปเลยมั้ง
เหม่อรอบหนึ่งกดจบไปรอบหนึ่งลงไปเอาข้าวที่บ้าน
พี่บ๊อบเติมเท่าไหร่อะสองพันลูกเหรอ
เติมก่อนพันหนึ่งครับวันนี้
พันลูก
ใช่ใช่
ชิ้นดอกหลังหน้า
เออ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แต่แข่ง
เติมทีเดียวสองพันไปเลยวะ
ใช่ไม่ค่อยพูดเตียนน้ำฟังอย่างเดียวไม่เติมพันหนึ่งก่อนก็ได้พี่บ๊อบ
โอเค
ดูก่อนก็ได้มั้งเผื่อพี่บ๊อบดวงไม่ดี
เผื่อเก็บไว้บ้างพี่แบบว่ามันที่รู้สึกว่าแบบไม่จำเป็น
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ได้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 
ไม่รู้แต่กูว่ามันก็ได้เงินเยอะอยู่นะถ้าพูดถึงอะเราไม่ได้เราไม่ได้ตีอาวุธเราของในที่
อ่าไม่คือถ้าพูดว่าถ้ามึงเอาไปขายอ่ะมันก็ได้เงินเยอะเว้ย
ใช่ เรามีอาวุธครบแล้วไง
ใช่ แต่ว่า ไม่รู้ว่ะถ้าถ้าไปขายมันก็ได้เยอะแหละมั้งกูคำนวณไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ขาย
แต่เซนเนี่ยได้ copper เยอะจริงได้แบบเยอะจัดเลย
ใช่ copper copper ล้วนเลยกล่องเขียวอ่ะ
หนังกวางกูได้อย่างน้อยอ่ะ
เออพวกพวกกูกูกูโคตรอยากได้พวกหนังกวางเยอะเลยไอ้เหี้ย
เออ
แต่ว่าได้น้อย
มันเป็นงานใหม่ด้วยแหละเนี่ยได้ฟ้าได้แดงมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่น่าจะเป็นน่าจะ buff ตรงนั้นด้วยแหละมั้ง
อืม
ไอพี่ได้ท้าเลยนะการเขา
มันมันพี่ร้อยมา
มาดิ
หาอะไรนะหาอะไรนะ
หาอะไรนะหาอะไรนะ
เดี๋ยวดิ
วงกลม
มันต้องซ้อมด้วยมันต้องซ้อมด้วยจริงๆกูพูดเลย
วงกลมเลย วงกลมเลย
มาดิ
ไอโอมไอโอมนี่ไปไปถามพวกมันไออาร์ตน่าจะชัวร์แล้วแม่คนนั้นใช่ไหมสรุปกล่องตัวเกลือเพื่อนโอ้อะไรนะ
อ้าวทำไมลูกแคนเราน้อยลงวะ
เออ
เออแล้วลูกแคนเราไปไหนอ่ะ
ไง
พี่บอก
ชิ้นน่ะไอชิ้นยืนมืออยู่น่ะไอชิ้นโน่นน่ะ
คิดละฮาฮาเลยนะก็กาชา
พี่เข้าใจไหมว่ามันย้อน
ไม้แรกมันคือซ้ายกับขวาไม้สองคือไปกับใช่ป่ะพี่
ถ้า ของ
ไม่มึงเข้าใจป่ะไม้แรกถ้าเขาพูดว่าอะไรนะก็คือวนซ้ายไปเว้ย
อ่ะฮะ
อ่ะก็คือไปต่อเรื่อย
มันคือตรงข้ามกับมึงอ่ะตรงข้ามกับฮะใช่ปะไม่เข้าใจอีก
ก็ใช้คำว่าใช้คำว่าอะไรนะมันคือการการ
การวนกลับ
สวิตอะเออ
ใครก็ได้มั้งกูอ่ะ
ๆมีใครเล่นเรา
พี่ไม่ยอมโฮปเล่นเปล่าฮะอะไรนะ
เยอะมันนี่
พี่เอ้ยพี่ไม่ยอมถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
ใช่ซ้อมเลย
ใช่ ซ้อมเอากระชา
ฮะ
ซ้อมซ้อมเอากระชาพี่ไม่ยอมถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
ลืมแล้วอ่ะ
หน้าแก่
ไปทางขวาเหรอ
ไอ้หายละหายละหน้าใคร
ไอ้มึน
อ๋อมือ
พี่โอมไม่ได้เอากูอย่างเดียวเลยดิ
ข้างขวาใช่ไหมพี่
เอาอย่าเล่นอย่าเล่นไพ่ร้อยไปเลย
พี่บ๊อบเล่นเปล่า
มาดิ
เราบอกไป
เอามาเราวอร์มก่อนเอาเริ่มพี่
อะไรนะไอ้คิดเต้นออกไหม
เอานึกว่าวอร์มอยู่นึกว่าวอร์มอยู่เอาคือเอาแล้วเหรอ
ไม่ต้องออกก็ได้ป่ะเรื่อยๆอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มา
เริ่มอ่ะ
พี่ไง
ฮะ
ฮะ
อาร์ต
ไม่ได้ไปทางซ้ายหรอ
ไออาร์ตออกไป
อะไรฮะ
ไปทางขวา
ไป
รอบแรก
เอาแล้วกาชา
กาชาร้อยลูก
ถึงกับต้องสอง
กาชาร้อยลูกมึงหายไปแล้วนะ
การเริ่ม
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรนะ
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 ฮะ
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 ฮะ ฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
อดได้ละอดได้ละ
ไอ้อุ้มไอ้อุ้มกลัวนะไอ้อุ้มกลัวนะการเช้านี่มึงไม่น่าจะอยู่ในนั้นหรอ
พี่ว่ามันต้องมีรีเฟกมือปืนหน่อยปะ
งงว่ะ
มึงอย่าไปโฟกัสคนอื่นเยอะเว้ยโฟกัสแค่คนข้างๆมึงพอ
มึงโฟกัสแค่ข้างๆมึงกับตัวมึง
แต่เวลาน้องโฟกัสน้องโฟกัสหมดเลยว่าแบบตอนนี้อยู่ที่ใครอะไรไปยังไงซ้ายขวา
ถ้าไม่ถ้าเราไปโฟกัสจอดจอจออื่นเยอะมันก็หลุดไงเดี๋ยวเราข้างเราเว้ย
หนึ่งร้อยลูกหนึ่ง
คือน้องจะวางสายตาไว้ที่คนพูดอะแบบแล้วมันจะไปไหนต่อ
ฮะ
ฮะ
เอาใครเนี่ยใครเริ่มนี่
อะไรนะ
บอกฮะเอาเลย
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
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 อะไรนะ
ไอ้อุ้ม
ไอ้ลูกได้ร้อยลูกอีกแล้ว
ไอ้อุ้ม
ไอ้ล็อตไหน
ไม่ใช่หรอ
ไอ้อุ้ม
ไม่อุ้มอยู่แล้ว
ไม่อุ้มไม่อุ้ม
ไปแล้วเอ้ยสวัสดีค่ะอุ้มน่าจะหมดเออสวัสดีค่ะ
อุ้มเริ่มเลยอุ้มอ่ะ
เอ้ยอุ้มนี่ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรนะ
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 ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ไอ้อุ้ม
ไอ้รู้มันย้อนกลับมา
ไอ้ไอ้อุ้มมันเป็นทำสมาธิเหรออ่า
ไอ้โฮปไอ้โฮปไอ้โฮป
นานะตีนี้นานะ
อะไร
มึงถอดหน้ากากไว้ดีเฮียมัน
อ่ะเริ่มที่โฮป
จำมาได้อยู่
อ่ะเริ่มเริ่มที่โฮปอ่ะ
พี่อุ้มรักอีกอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
ฮะ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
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 อะไรนะ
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 ฮะ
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 อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ไอ้รู้เสียงขาดอ่ะรู้
ฮะ
ฮะ
อะไรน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 ะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ที่มันเสียงสุดเหี้ย เหมือนเหี้ยเลย
อันนี้กูได้เลยนะอันนี้กูได้เลยนะอันนี้กูได้เลยนะ
อะไรอีกบ้านเล่น
เฮ้ยนี่แต่วางวางขยับวงขยับวง
ปรับประสาทไม่ได้พี่โน่
ใครเล่นเปล่ากะลาเล่นเปล่า
เหมือนไม่ได้ยินเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหดูเด็กเราอยู่ข้างกูดิ
กะลากะลาเล่น
ไม่แกล้งไม่แกล้งเก็บ
กะลาอุ้มเล่นเปล่า
เก็บทีเด็ดไว้คืนนี้
กะลาไม่เล่นเหรอ อ๋อศึกษาศึกษา
วงกลมวงกลม
ไอ้กะลาไม่เล่นใช่ไหมเนี่ยไอ้จิมมา
เล่นเปล่า
ไอชิ้นเล่นไหม ลูกชิ้น
เออเชี่ยกับคือรู้ไม่ใช่ที่รู้เงียบคือรู้กำลังโฟกัสด้วยว่ามันอยู่ที่ใครอะถึงพี่ดามเป็นเกมเฮีย
เร็วกว่านะ
แบบเม้มๆเลยนะ
ฮะ
ใครใครเริ่มก่อน
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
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 เฮ้ยไม่มีใครจดเวลาหรอกี่นาทีเนี่ย
ประมาณแปดเก้าอ่ะ
สองนาทีฟิล์ม
โยนไปภูเก็ตแล้วอ่ะ
สองนาที
ฟังไอ้ฟิล์มอยู่
ไปเลยเปล่า
เลยได้ปะ
ไปเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ารวมตัวเร็วนะรอบหน้าขอตัว
รอบหน้าแบบ
เร็วนะ
บูคอมโดบูเลย
กัน
รอบรอบหน้ารอบหน้าขอรอบหน้าขอแบบรวมตัวเร็ว
ก็แกบอกว่าได้รอบละรอบรอบละแบบ
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดี เธออย่ามองมา